สวัสดีครับ ไม่ได้อัปเดตงานกันหลายวันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บ้านโพธิ์ศิลาตำบลโนนโพอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ เป็น ช่วงเวลาหลายวัน ไม่ได้ส่งคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ก็ กลับมาส่งคลิปให้ดูอีก ครั้งครับ ตอนนี้ก็มีงานขยายขยายเสา รั้วหน้าบ้านนะครับ เป็นงานก่อ ก่อขยายนะครับ ครับเพื่อให้สวยงามนะครับรั้วหน้าบ้านหน้าบ้านนะครับ ที่เห็นอยู่ ก็เป็นรั้วโปร่งนะครับ โปร่งประมาณ เจ็ดสิบเซนนะครับ เจ็ดสิบเซน นะฮะลูกค้าก็ได้ช่างเหล็กจาก จากทีมงานของ ของช่างทำบ้านนะครับ มาทำ เราก็ทำเฉพาะส่วนของคอนกรีตให้ลูกค้านะครับ ก็ อัปเดตการทำงานให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม